วันนี้มาดู FC ต่างประเทศที่ประเทศไทยมาดูต้นกุมารทองนะคะ ออกดอกสวยมากเลยนะคะครัวไทยได้ปลูกไว้นะคะ เห็นไหมคะ กุมารทองนะคะ สวยมากเลยค่ะ วันนี้ออกดอกแล้วนะคะ แล้วก็จะมี นางฝัก มีนางฝักแบบจิ๋วนะคะ สวยมากเลยนะคะครัวไทยได้ปลูกไว้นะคะ สวยมากเลยค่ะ อันนี้นะคะ เห็นไหมคะ ดอกสวยมากเลยนะคะครัวไทยให้ดูนะคะ ไทยได้มาปลูกนะคะ สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ขอให้ FC ได้ดูนะคะ สวยมากเลยค่ะครัวไทยได้ปลูกไว้ค่ะ ต้นไม้บ้านครัวไทยนะคะ สวยมากเลยนะคะ มีแต่ต้น สวยๆนะคะ เห็นไหมคะครัวไทยได้ถ่าย ลงไปนะคะ แล้วก็จะมีต้น เขาเรียก ดอกไอ้ฝักมรกต สีม่วงนะคะปลูกแล้วดีนะคะ แล้วก็มี ชวนชมนะคะ สวยมากแต่ยังไม่ออกดอกนะคะ แล้วก็ต้นนางคุ้มนะคะ แล้วก็ใบเงินนะคะ สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็ สวยมากเลยนะคะ ต้นมังกรนะคะ อันนี้ค่ะ สวยมากเลยนะคะ ออกดอกปีละครั้งนะคะ ครัวไทยได้มาถ่ายทำนะคะ สวยมากเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ ต้นนางฝักนะคะ นางฝักอย่างชนิด ห่อนะคะ สวยมากเลยนะคะครัวไทยได้มาถ่ายทำนะคะ สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวครัวไทยให้ดูนะคะ สวยมากเลย เห็นไหมคะ อันนี้ปีจะออกปีละครั้งนะคะ สวยมากเลยนะคะ ขอให้ FC ของประเทศไทย FC ต่างประเทศได้ดูนะคะ สวยมากเลยค่ะ อันนี้ก็ต้น นางฝักแบบห่อนะคะ สวยมากเลยเห็นไหมคะ นางฝักแบบห่อมันก็จะมีใบห่อนะคะ สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวครัวไทยก็จะจบลงแล้วนะคะ ขอให้ FC ดูนะคะ จะออกปีละครั้งนะคะ สวยมากเลยค่ะ ขอให้ FC ต่างประเทศ และ FC ประเทศไทยให้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ